สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กลับมาตามกำหนดนัดหมาย ที่เราได้นัดหมายกันไว้ว่าบุญรวีต้องมานั่งจุ้มปุ๊กอยู่งี้ทุกวัน ทุกวันครับเพราะเรามีนัดกันประดาแฟนคลับทั้งหลายที่ติดตามชมรายการ ข่าวทะลุไมค์ อ่ะวันนี้วันจันทร์แล้วนะครับ ตรงกับวันที่ยี่สิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าพูดถึงเรื่องการบ้านการเมืองตอนนี้ ช่วงที่สภาปิดครับ มันปิดไปจนถึงตุลาคมและจะไปเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ทีนี้ควันหลง ควันหลงตอน จะปิดสมัยประชุมสภา นั่นก็คือสภาล่ม สภาล่มเขาโอ้โหเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเฮ้ยมันจะมาเป็นสสทำไมไม่อยากประชุมสภาไม่เข้าร่วมประชุมสภามาเป็นสสทำไม นี่คือคำถามจากพี่น้องประชาชนครับ แต่เวลาคุณไปหาเสียงผมจะซื่อสัตย์กับพี่น้องประชาชนจะทำงานงานด้วยความขยันขันแข็งจะทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็บอกนู่นนี่นั่นแต่เป็นนโยบายก็บอกว่าผมจะช่วยประกันราคาข้าวให้เกวียนละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทผมจะช่วยเรื่องพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับผู้สูงอายุ เวลานี้บ่นแล้วจะตัดเงินผู้สูงอายุกำลังกำลังคุยกันอยู่ นะมารดาประชารัฐแล้วก็อะไรล่ะการ การประกันราคาพืชผลอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไงมันมีแต่ความช้ำชอกให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ แม้กระทั่ง จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมันก็แก้ไม่ได้แก้ได้เรื่องเดียวคือเรื่องที่เกี่ยวกับประโยชน์ของตัวพรรคการเมืองเองหรือตัวนักการเมืองเองบางคนเท่านั้น ทำได้เท่านี้ แต่ความสุขของพี่น้องประชาชนอยู่ตรงไหนครับ ความต้องการของพี่น้องประชาชนคุณสามารถจะให้พี่น้องประชาชนได้หรือไม่เพราะเขาก็เป็นเจ้าของประเทศไทย เขามอบอำนาจให้คุณไปบริหารประเทศ พวกหนึ่งไปบริหารประเทศ ไปเป็นแกนนำรัฐบาลไปซ่องสุมกันอยู่ตรงนั้นอีกพวกหนึ่งก็ไปเป็นฝ่ายค้าน ไปควบคุมนโยบายของรัฐบาลควบคุมการใช้เงินใช้ทองของรัฐบาล ไปดูแลการใช้จ่าย เขาเรียกว่าฝ่ายค้าน แต่คุณขี้เกียจประชุมสภาจนทำให้สภามันล่มเนี่ยสภามันล่มเนี่ย ตลอดระยะเวลาสามปี ของอายุสภาชุดนี้ เกือบสามปีฮะยังเหลืออีกปีเศษๆเท่านั้นสสโดดร่ม ครั้งสุดท้ายเนี่ยมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการศึกษาแห่งชาติซึ่งมีการประชุมร่วม มีการประชุมร่วมกันระหว่างวุฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาเรียกว่าเป็นการประชุมรัฐสภา วันสุดท้ายเลยครับคือวันที่สิบเจ็ดกันยายนเมื่อวานซืนที่ผ่านมานี้ วันที่ในชวนอ่านพระบรมราชโองการปิดสมัยประชุม ผมก็ย้อนดูว่าเฮ้ยสภาชุดนี้มันล่มมากี่ครั้งวะเนี่ย สำรวจตรวจสอบแล้วมันล่มมาหกครั้งในรอบสองปีครับ ล่มมาหกครั้งมันมีสาเหตุของมันมาหนึ่ง สอง สาม สี่สาเหตุที่สภาล่ม ก็คือไม่อยากประชุมสภา สองไม่ได้กล้วย และยิ่งได้กล้วยแจกกันไปล่าสุดเนี่ยเจ็ดหวี และต่อไปนี่มันจะไปแจกกันเป็นเครืออีกไหมมีโอกาส มีโอกาส ประยุทธ์ก็รู้ครับแต่ประยุทธ์ไม่ได้เป็นคนจ่ายกล้วยมันมีนายทุนมันมี แฟนคลับหรือมันมีสลิ่มที่เขาช่วยให้เพราะหวังผลประโยชน์กับรัฐบาลชุดนี้ สภาล่มมาแล้วหกครั้งครั้งที่หนึ่งวันที่แปดกรกฎาคมปีที่แล้วครั้งที่สองวันที่แปดเมษายนปีที่แล้วครั้งที่สามวันที่สามสิบมิถุนายนปีที่แล้ว ขออภัย ครั้งที่หนึ่งวันที่แปดกรกฎาคมปีที่แล้ว ส่วนครั้งที่สองเนี่ยเป็นปีนี้ทั้งหมดครับ เป็นปีนี้ทั้งหมดครั้งที่สองเดือนเมษาวันที่แปดครั้งที่สาม สามสิบมิถุนายนปีหกสี่คือปีนี้ ครั้งที่สี่ที่สภาล่มคือวันที่แปดกรกฎาคมปีนี้หกสี่ ครั้งที่ห้า เมื่อสักสัปดาห์ก่อนนั้นวันที่สิบกันยายนล่มและครั้งสุดท้าย คือวันสุดท้ายของสมัยประชุมปีนี้คือสิบเจ็ดกันยา ล่มฮะ ล่มคนหนีคนโดดล่ม ในขณะที่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติกำลังเข้าสู่ที่ประชุม ถามว่าเรื่องสำคัญไหมมันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของบ้านเมือง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาในการวางแผนการศึกษาซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วมันก็ล่มจนในชวนต้องอ่านพระบรมราชโองการปิดสภา มันก็เป็นที่สงสัยของประชาชน แน่นอน คุณเป็นสสเป็นตัวแทนประชาชนคุณจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ ก็เอามาบ่นกันซะตอนต้นรายการ ให้ท่านได้เห็นได้ท่านได้เปรียบเทียบว่าท่านจะส่งเสริมพวกนี้เข้าไปทำหน้าที่อีกหรือไม่ ฉะนั้นผมข้ามช็อตไปวันนี้ ข้ามช็อตไปไกล ไปไกลถึงตอนเลือกตั้งซึ่งมันจะยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเมื่อไหร่ผมไม่รู้ ไม่รู้มันอาจจะเร็วเร็วกว่าที่คนอื่น เขาวิเคราะห์กันว่าน่าจะมกรากุมภามีนา อาจจะเร็วกว่าเพราะว่า เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ปิดสภา เดือนที่ปิดสภาเนี่ย นายกรัฐมนตรีคือลุงตู่จะต้องจัดการพรรคพลังประชารัฐให้เรียบร้อยโดยเอาคนของตัวเองเนี่ย เข้าไปคุมพรรคพลังประชารัฐ เพราะพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำรัฐบาล มันเป็นหัวใจของรัฐบาล ถ้าคุมไม่ได้ ลุงตู่ขาลอยและก็มีสิทธิ์จะล้มขมำไม่เป็นท่า ลุงตู่จะคุมได้ไหมประยุทธ์จะไปคุมได้ไหมหรือว่าประยุทธ์จะมีทางเลือกใหม่ถ้าอยากจะเป็นนายกต่อก็คือไปสร้างพรรคใหม่ที่ผมว่า พรรคที่เขาเตรียมทำกันก็คือรวมรวมไทยสร้างชาติและอีกพรรคคือพรรคเศรษฐกิจเขาจะเลือกพรรคไหนหรือว่าไม่เลือกทั้งสองพรรค แล้วก็ปรับคณะรัฐมนตรี ในเดือนตุลาคมโดยเอาปลัดขิงเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยหรือรัฐมนตรีมหาดไทยก็แล้วแต่ คือเขาทำเพื่อตัวเองทำเพื่อพวกพ้องทำเพื่อองคาพยพของเขาที่จะประคองอำนาจระบอบประยุทธ์ ผมมั่นใจว่าเขาจะไม่ทิ้งระบอบประยุทธ์ เมื่อไม่ทิ้งระบอบประยุทธ์เขาจะไปสร้างพรรคใหม่เหนื่อย กว่าชื่อเสียงจะติด กว่าชื่อเสียงจะเลื่องลือไปไกลมันก็ลำบากก็เลยต้องเอาไอ้พรรคพลังประชารัฐ ผมมั่นใจว่าพี่น้องสามปอเนี่ยเขาคุยกันได้ เขาคุยกันได้ เขากอดคอกันตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า หนักนิดเบาหน่อยสุดท้ายลุงป้อมก็ต้องหายงอน เมื่อหายงอน เวลานี้มันก็เหมือนแผนการของลุงป้อม ที่เอาพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ วันหนึ่ง ถ้าไปกันหมดถ้าสามปอเขาบอกเฮ้ยเราไปกันดีกว่า จบแล้วเราอยู่มันมาจะแปดปีแล้ว เลิกดีกว่า เลิกดีกว่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเลิกเขาก็มีตัวทายตัวแทนตัวตายตัวแทนที่เขาเตรียมไว้ก็คือพลเอกวิทย์ที่ผมขึ้นหัววันนี้ว่าเต็งจ๋านายกใหม่ สองขั้วอำนาจตาม ตามรัฐธรรมนูญที่แก้ใหม่ก็คือบัตรสองใบ บัตรสองใบจะสู้กันอย่าง ชนิดที่เรียกว่า อย่ากระพริบตา ห้ำหันกันแหลกลานเป็นคู่เอกของการเลือกตั้งคราวหน้าคือพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐ โปรโมทแคนดิเดตนายกคือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา พรรคเพื่อไทยโปรโมทคุณเศรษฐาทวีสิน เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ เป็นเสี่ยใหญ่เป็นนักธุรกิจใหญ่เป็นคนใกล้ชิดกับตระกูลชินวัตรใหม่ทั้งคู่ ใหม่ทั้งคู่ แต่ถามว่าพลังประชารัฐเนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้ว ว่าอุดมการณ์ของพรรคเนี่ย เขามีอุดมการณ์ของเขาหนึ่ง ทหารนิยม หนึ่งกษัตริย์นิยมสองทหารนิยมสาม ก็คือ ประชานิยม ฉะนั้นเขาถึงแจกชิบหายวายป่วง คนที่ยังเป็นหัวหน้าพรรคต้องเป็นทหารเท่านั้น เขาก็มีการเตรียมการคนที่อยู่เบื้องหลังพลเอกประวิตรมาตลอดทำงานคู่พลเอกประวิตรเป็นตัวแทนกับพลเอกประวิตรประวัติของท่านหลายเรื่องผมไม่จำเป็นต้องเจียระไน นี่คือลับลวงพรางของทหารครับ ลับลวงพรางอยู่ๆเอาโผล่ขึ้นมาเลยเป็นประธานยุทธศาสตร์ก่อน วันดีคืนดีเขาอาจจะจับวาง พลเอกประวิตรท่านก็บอกท่านไม่เป็นเป็นนายกไม่ได้แล้วท่านก็สุขภาพไม่ดีแล้วใครล่ะครับจะเป็น พลเอกประยุทธ์เข้ามาก็ถูกขวางจากคนภายใน คนภายในก็เกิดรอยร้าวเหมือนแก้วที่ร้าวแล้วกับนฤมล เหรัญญิกพรรคหรือธรรมนัสก็ดี เขาจะยอมไหม เขาจะยอมไหม หรือว่าจะเข้ามาแบบลุงป้อม ลาออกแล้วก็รีเซ็ตกันใหม่ เลือกกรรมการกันใหม่ แล้วก็เอาชุดใหญ่มาล้มธรรมนัส ธรรมนัสเขาก็บอกแล้วพรรคสุดท้ายเขาไม่ไปแล้ว แรกๆเขาบอกใจเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วเขาไปแล้วเขาขอลุงป้อมลาออกให้ขับเขาด้วย ให้ขับธรรมนัสให้ขับนฤมลลุงป้อมบอกเฮ้ยมึงอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่สุดท้ายเขาก็บอกแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้เป็นพรรคสุดท้าย แล้วจะเป็นพรรคสุดท้าย ผมมั่นใจว่าเป็นพรรคสุดท้ายกับเขา แต่ถ้าเขาโดนบีบล่ะ ถ้าลุงป้อมโดนบีบให้ลาออก แน่นอนกรรมการบริหารทั้งหมด ก็สลายตัวไป ก็ต้องไปเลือกตั้งกันใหม่ เหมือนกับที่มีการหักกันมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยสี่กุมารใครจะคิดล่ะครับ ว่าคนอย่างอุตมะจะถูกถีบกระเด็น ใครจะคิดว่าสนธิรัตน์ซึ่งเป็นเลขาจะถูกถีบกระเด็น ออกจากรัฐมนตรีและออกจากคณะกรรมการบริหารออกจากหัวหน้าพรรคออกจากเลขาพรรค ใครจะคิดว่าเสี่ยแฮง ใครจะคิดว่าเสี่ยแฮงอนุชานาคาศัยจะถูกถีบออกจากเลขาพรรค นี่ก็คือ เกมโหดในพรรคพลังประชารัฐ แล้วใครจะคิดว่าธรรมนัสจะโดนโหดถีบออกจากเลขาธิการพรรค มันมี มันมี หัวใจมันอยู่ที่ลุงป้อม ลุงป้อมจะรักธรรมนัสมากกว่าประยุทธ์เหรอ ลุงป้อมจะรักประยุทธ์มากกว่าธรรมนัสเหรอ เขากินกันมาเขานอนกันมา เขากอดคอกันมาเป็นพี่เป็นน้องกันมา อยู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านใกล้ชิดกัน ผมเชื่อแน่ว่ามันไม่มีการโกรธกันจริงหรอก เหมือนกับที่สื่อบางสื่อเขาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยประยุทธ์ตายแน่ประยุทธ์พังแน่นอกจากเขาพร้อมใจไปกันหมดทั้งสามคน ตัวทายตัวแทนเขามี ในวงการทหารเนี่ยเขามีลับลวงพรางเหมือนกับเกินยึดเหมือนกับเกิดเหมือนกับการยึดอำนาจมาปีห้าเจ็ด ใครถามประยุทธ์ในฐานะ ผู้บัญชาการทหารบกท่านบอกเฮ้ยไม่มีแล้วท่านไปตั้งซุ้มทำไม ซุ้มลายพรางทั่วกรุงเทพ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ตอนนั้นนะยิ่งลักษณ์เป็นนายกอยู่ ยังเกิดความไม่พอใจเพราะนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เกิดความกังวล ว่าเฮ้ยทำไมบ้านเราเป็นอย่างนี้เมืองไทยเป็นอย่างนี้มีลับลวงพราง มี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 อะไรซุ้มทหารซึ่งเป็นลายพราง แบบเสื้อทหารพรานเป็นลายพรางไม่มีไม่มีเพื่อมาดูแล ม็อบต่างๆมาดูแลนักท่องเที่ยว นะท่านครับ ได้ข่าวว่าจะปฏิวัติเฮ้ยใครปฏิวัติ บอกผมสิพลเอกประยุทธ์พูดอย่างนั้นผลสุดท้ายอีก็ทำซะเอง แล้วใครเขาจะเชื่อ ผมไม่เชื่อครับเรื่องประยุทธ์กับประวิตรเนี่ยผมไม่เชื่อ ว่าแกจะโกรธกันจริง ประวิตรต้องรักษา รักษาความเป็นลูกพี่เขาเป็นนายใหญ่ก็ต้องถนอมน้ำใจธรรมนัสกับนฤมลไว้ก่อนเพราะตอนนี้ยังรักกันอยู่ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกใคร ผมมั่นใจว่าเขาต้องเลือกประยุทธ์ เมื่อเลือกประยุทธ์ธรรมนัสก็อยู่ไม่ได้ นฤมลก็ต้องออกไปธรรมนัสก็ต้องออกไปขายลอตเตอรี่ แถววังสะพุง มันอยู่ไม่ได้ หรือจะอยู่แบบ กินน้ำใต้ศอก อยู่แบบอย่างนั้นอย่างนั้นมันก็ไม่โต ถ้าประยุทธ์เป็นนายกต่อ จะยอมให้ธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีไหม หรือการเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูที่ถาวรอันนี้เราต้องตามดูกัน ผมไม่แสนรู้จะไปวินิจฉัยตรงนั้นได้ แต่ผมมั่นใจว่า เขาเนี่ยระยะนี้เนี่ย ถ้าเขาเข้ามาพลังประชารัฐไม่ได้เขาต้องปลูกพรรคใหม่ของเขา คือรวมไทยสร้างชาติและพรรคเศรษฐกิจที่เขามีอยู่ นะถ้าเขาปลูกไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาขย่ำพลังประชารัฐแน่นอน แน่นอน ถ้าลุงป้อมลาออก ในพรรคเนี่ย เขาก็มีคนของเขาคุณชัยวุฒิ เสี่ยแห้งอนุชาสมศักดิ์เทพสุทินอ่า แล้วก็สุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจนี่ใครต่อใครเยอะแยะ ถึงเวลาเนี่ยพวกนี้จะเข้ามาห้อมล้อมกลุ่มอำนาจหมด เข้ามาห้อมล้อมประยุทธ์ จะผิดจะถูกจะดีจะชั่วประชาชนจะว่ายังไงอะไรก็แล้วแต่มันมีนายทุนมันมีกล้วยมากมายหลายสวน ที่พร้อมจะให้พวกลิงกินกล้วยกัน นี่คือทางเดินครับ ฉะนั้นต้องทำให้เบ็ดเสร็จในตอนตุลาคม แล้วประยุทธ์ เขาก็จะเป็นแคนดิเดตนายกพลังประชารัฐต่อไปอีก ถามว่าทำไม ถามว่าทำไม นั่นคืองานใหญ่ระดับประเทศ เมื่อวานผมฟังคุณเทพเทือกคุณเทพเทือกสุบรรณก็บอกว่า บ้านเมืองเราก็ต้องปกครอง ต้องปกครองคือการปกครองของไทยเนี่ยมันมีต้องเป็นลักษณะพิเศษอย่างประยุทธ์ ที่ประยุทธ์บอกว่าระบอบประยุทธ์ แล้วก็พูดแบบเขินๆขวยๆบ้า เป็นระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆไทยๆของเขาก็คือ แต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบเมื่อเมื่อเพื่อมาค้ำจุน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้เป็นกันตลอดชาติหน้าชาติไหนเป็นกันไปเลย เอาละ มาตรงนี้เดี๋ยวลืม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลใหม่ ใช่รางวัลไหม กับ ประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือมันมีงานทางวิชาการระดับโลกเป็นหนังสือครับ ฝรั่งมันเขียนนักศึกษาปริญญาเอกของสหรัฐอเมริกาของมหาลัยนอร์ทแคโรไลนา แล้วเขียน เขียนวิเคราะห์การเมืองไทย เขาใช้ชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจากค่ายทหารสู่หีบบัตรเลือกตั้ง เทียบชั้นของประยุทธ์ เป็นนักเผด็จการระดับฮิตเลอร์ระดับปูตินเลยนะครับ ผมก็แสดงความยินดีกับประยุทธ์ แล้วก็ต้องหันมาแสดงความเสียใจกับพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่ ผู้นำของเรา เทียบชั้นฮิตเลอร์ เทียบชั้นปูติน แห่งรัสเซียเว้ยเฮ้ย รู้สึกยังไงบ้าง แสดงความยินดี ที่แม่งได้เป็น ได้เป็นสมใจนึกคือ เผด็จการสมใจนึก ที่ฝรั่งนักศึกษาปริญญาเอกของมหาลัยนอร์ทแคโรไลนา เขาบันทึกไว้เป็นหนังสือและขายไปทั่วโลกเขามองไทยอย่างนี้ เขามองไทยอย่างนี้ เอามาบอกให้ฟังแล้วท่านเก็บไปคิดกัน นะ ว่าเราจะเดินไปตามรอยระบอบประยุทธ์ หรือจะกลับมาระบอบทักษิณหรือจะไประบอบไหน ผมมองข้ามช็อตวันนี้ ว่าการเลือกตั้งคราวหน้าประยุทธ์ก็ยังสืบทอดอำนาจต่อ อาจจะมีพลเอกวิทย์เป็นตัวแทน เพราะมันก็เป็นพี่น้องกันทั้งนั้น ทั้งนั้นจะเป็นบูรพาพยัคฆ์หรือวงเทวันเขาก็เข้ากันได้ นะประยุทธ์ก็ยังอยู่ตรงนี้ หรือวิทย์จะหลีกทางให้ ประยุทธ์ก็ต้องมาสู้กับเพื่อไทย ซึ่งเพื่อไทยค่อนข้างลงตัวแล้วว่าจะเป็นคนเศรษฐาทวีสิน ค่อนข้างจะลงตัว เพราะ เป็นนายทุนใหญ่เป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มีวิสัยทัศน์ พลเอกวิทย์ เขาก็เป็นลูกชายคนโปรด ของ พลเอกยศเทพหัสดินณอยุธยา ซึ่ง เป็นนายทหารใหญ่ในตอนนั้นก็มีพี่น้องหลายคน ผมไม่รู้จักพี่วิทย์อะ แต่แต่ผมเป็นเพื่อนกับพี่หน่อย น้องท่านหรือพี่ท่านไม่ทราบอะท่านเสียไปแล้วเป็นมะเร็งนะพี่หน่อยรู้จักใช่ไหม เออ ก็นี่พี่วิทย์ ก็ มาเป็นประธานยุทธศาสตร์ เป็นประธานยุทธศาสตร์เราก็จะดูทางเดินมันเต็งจ๋ามันมันก็มีสองค่ายเท่านั้นนะแต่ถ้าเราปล่อยให้ประชาชนเลือก ถ้าประชาชนเลือกพลเอกวิทย์ วุฒิสมาชิกก็ควรจะหนุน ถ้าประชาชนเลือกเศรษฐาทวีสิน แห่งพรรคเพื่อไทยวุฒิสมาชิกก็ต้องเอาตาม ที่พี่น้องประชาชนเลือกมา นี่เรามองกันสองค่าย ส่วนค่ายอื่นๆเนี่ย มันยังไม่ถึงขนาดนั้น นี่เราพูดกันตามประสาเนื้อผ้าก่อนแล้วกัน ฉะนั้น เรื่องของการเมือง ก็ต้องว่ากันต่อไปแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของแค้นชำระแค้นไง แค้น มันยังไม่จบฮะมันยังไม่จบมันรับลวงพลางไง เมื่อรับลวงพลางอีกฝ่ายก็ไล่อีกฝ่ายอีกฝ่ายก็ซัดอีกฝ่ายเอาคดีโยนใส่อีกฝ่ายวิบากกรรมไล่ล่าบิ๊กตู่ตอนนี้ ลุงตู่โดนวิบากกรรมน้องชายพลเอกปรีชาโดนคดี โดนคดีปปชชี้มูลความผิดเก้าต่อศูนย์นะ นะเช็คบินเกี่ยวกับเรื่องบัญชีเท็จ อนุพงศ์ หรือลุงป๊อก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาม หนึ่งในสาม สามปอที่มีอิทธิพล ก็โดนเช็คบินเรื่องอนุมัติป่าชุมชนซึ่งเป็นป่าชุมชนอนุมัติให้กระทิงแดงไปทำประโยชน์ไปทำโรงงาน อันนี้ทางฝ่ายนี้ถ้ามองว่าลุงป้อมเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ลุงป้อมก็โดนเช็คบิน โดนเช็คบิน โดยศาลปกครอง ขอให้เปิดเผย เรื่องของ นาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาว่า มันเป็นยังไงเพราะปปชไม่ได้เปิดเผย คนก็มองไปว่าประธานปปชเนี่ย คือพลเอกวัชรพลประสานสรเกตประสานราชกิจ ท่านวัชรพลเนี่ย เคยเป็นอดีตหน้าห้อง อยู่กับลุงป้อม แต่เอาละผมมองว่าคงไม่เกี่ยวกัน ท่านมาเป็นปปชท่านก็ทำหน้าที่ของท่านแต่คนที่จะบังคับไม่เปิดเผยนี่ไม่ใช่ปปชไปเปิดเผยท่านบอกแล้วเปิดเผยไม่ได้แต่ศาลปกครอง นะมีคำพิพากษาให้เปิดเผยปปชก็ต้องทำตามศาล นะ ทำตามศาลนี่ลุงป้อมก็โดน ส่วนประยุทธ์เนี่ยหลายคดีครับ ฉะนั้นจุดจบ จุดจบของสามปอมันมีครับ เมื่อมันมีจุดจบแน่นอนเขาก็ต้องมีตัวตายตัวแทนที่ผมยกมาวันนี้คือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา นี่ก็คือเรื่องราว ที่เกิดขึ้นทางการเมืองตอนปิดสภาวันนี้ แต่ทีนี้สิ่งที่ประชาชนข้องใจ อยากให้ผมได้มาคุยผมคุยแหยมไปก่อนแล้วก่อนคนอื่นที่จะคุย เรื่องของการขายแผ่นดินการขายชาติหรือเปล่าหรือเปล่าผมต้องใช้คำพูดนี้ เพราะรัฐบาลเจ๊งบงไม่มีตังค์ และกำลังจะกู้เงินอีกห้าแสนล้านหรืออีกหนึ่งล้านล้าน รัฐบาลมีอำนาจในการออกพระราชกำหนดพรกกู้เงินเสร็จแล้วสภาเปิดพฤศจิกาก็ต้องเอาเข้าไป เพื่อทำเป็นพระราชบัญญัติตอนนั้นเราจะคว่ำบโลโทหรือเปล่า เพราะแกนนำรัฐบาล ซึ่งเลขาพรรคคุณธรรมนัสเนี่ยเขาคงไม่ปลื้มหรอกที่จะยกมือให้สมมุติว่าไม่ปลื้ม ไม่ปลื้มพรกก็คว่ำ นะกฎหมายหลายฉบับเข้าไปอาจจะโดนคว่ำ แต่ถ้าสมัยป๋าเปรมพลเอกเปรมเนี่ยมีกฎหมายหลายฉบับ ขนาดพรบขนส่งกฎหมายอะไรเนี่ยไม่สำคัญนะท่านยังลาออกเลยท่านยังยุบสภาเลย แต่ยุคประยุทธ์เนี่ยผมไม่คิดว่าท่านจะยุบหรอกครับ ไม่คิดว่าจะยุบตอนนี้ไม่คิดว่าท่านจะลาออกเพราะนี่มันระบอบประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์ไม่ได้กำหนดว่าเฮ้ยกูแพ้เกมในสภากูจะลาออกมึงโดดร่มกันในสภากูจะลาออก ไม่ใช่มันไม่ใช่เกมของเขา ไม่ใช่เกมของเขาเพราะเขาบอกเขาระบอบประยุทธ์ มึงล่มก็ล่มไปสิ สภาลกมือยกมือคว่ำพระราชบัญญัติงบประมาณไอ้ญัตติของรัฐบาลมึงก็คว่ำไป กูไม่ออกสักอย่าง จนกว่าให้มันครบสี่ปี ก็ยุบสภาอาจจะเป็นไปได้เพราะนี่ระบอบประยุทธ์ไง แพ้ในสภาไม่เป็นไรแพ้ไปกูยังอยู่เป็นรัฐบาล อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้เรื่องที่ยอมให้ต่างชาติเข้ามาเนี่ย เอาเงินเข้ามา ห้าแสน ยู เอส สหรัฐอเมริกา ห้าแสน เหรียญลงทุนสิบหกล้านบาทได้วีซ่าสิบปีต่างชาติที่เกษียณอายุห้าสิบปีขึ้นมาไปในรายได้ สี่หมื่น เหรียญต่อปีซื้อพันธบัตรสัก สองแสนห้าหมื่น คือประมาณสักแปดล้านเอาเอาวีซ่าไปสิบปีอ่า จะถ้าใครจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองไทยมาเลยมาเลยมาเลยอ่าเอาไปสิบปีแต่ต้องมีเงินเดือนเดือนละ แปดหมื่น เหรียญโอ้มันเรื่องเล็กของฝรั่งอยู่แล้ว ผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยอาจารย์ต่างๆมาสอนหนังสือมาอะไรเดินกันให้เกลื่อนเวลานี้มีคนพูดเข้าหูผมฝรั่งมันจะเวนไปซื้ออะไรครับ อพาร์ตเมนต์เต็มไปหมดบอกโอ้โหต่อไปคนไทยต้องเช่าฝรั่งนะ คนไทยต้องเช่าฝรั่งนะฝรั่งจะเป็นเจ้าของคอนโดเจ้าของอพาร์ตเมนต์หมด และที่สำคัญก็คือกฎหมายออกมาแล้ว อย่างเมื่อวานนี้ใครบ่นนะ ลดภาษีนำเข้าวิสกี้ลดภาษีนำเข้าเบียร์เหล้าบุหรี่บุหรี่เต็มไปหมดเพื่อเอาใจฝรั่ง เพื่อเอาใจฝรั่ง นะ แล้วเขาก็เสียภาษีเท่ากับคนไทย ต่างชาติมาซื้อที่ดินในบ้านเราสบาย สบายครับ สบาย กฎหมายออกแล้ว เขามีกำลังทรัพย์ที่เหนือกว่าเขาก็มากวานซื้อหมดควานซื้อ คนไทยเขาเป็นลูกจ้างประยุทธ์มันก็เตรียมแล้วไงคุณก็ไปเป็นลูกจ้างไปไถนาแทนกระบือสิ แต่คุณไถไม่ได้คุณต้องไปขอใบอนุญาตเขาเตรียมไว้แล้วเตรียมกฎหมาย ที่จะออกใบอนุญาตให้คนเข้าไปไถนาแทนควาย แล้วใครมีกำลังเงินเยอะๆมันจะมีใครนอกจากนายทุนต่างชาติเข้ามากวานซื้อที่ดินได้บ้านได้ มาอยู่ได้สบาย happy เมืองไทยมาเถอะมีเงินเข้ามาเถอะแล้วคนที่ไม่มีสตางค์คนที่ยากจนเวลานี้ สี่สิบกว่าล้านคนสี่สิบสองล้านคน สี่สิบสองล้านคนที่เป็นหนี้เป็นสิน มีคนมีสตางค์อยู่สิบกว่าล้านคน บัตรคนจนที่แจกไปเนี่ยแจกไปกี่สิบล้านคน คนตกงานเวลานี้กี่สิบล้านคน เราต้องนึกถึงตรงนี้รัฐบาลไม่สามารถจะอำนวยความสะดวกเขาได้ รัฐบาลไม่สามารถที่จะให้เขาเห็นอนาคตได้ ลูกหลานที่ออกมาโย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 เมื่อวานนี่รถยนต์ชนรถถังเนี่ย เพราะอะไรเพราะความบกพร่องของรัฐบาลที่ไม่สามารถ จะเห็นอนาคตของลูกหลานได้ไม่สามารถจะให้อนาคตเขาได้ เขาจบมาสามปีกว่าเนี่ย คนจบมหาลัยปีละห้าแสนห้าแสนห้าแสนล้านกว่าคน ล้านกว่าคนมันมีงานทำสักกี่คนพ่อตกงานแม่ตกงานพี่น้องตกงาน นะถึงบางคนไม่ตกงานก็ขายของไม่ได้นี่ทำท่าว่าจะเปิดประเทศไม่ได้ในหนึ่งร้อยยี่สิบวันสิบห้าตุลาเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะเปิดประเทศก็มีการคัดค้านจากกลุ่มหมอกิจการกิจค้านคัดค้านจากผู้ว่ากทมว่าเฮ้ยกรุงเทพไม่เกี่ยวอยู่ที่กูผู้ว่าอนุมัติ ก็ว่าของมึงไป นะคุณจะปิดจะเปิดอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ผมมาพูดเนี่ย ผมต้องการให้พี่น้องทั้งหลายได้มีสตังค์ได้มีงานทำได้มีธุรกิจได้มีอาชีพ ได้เปิดช่องว่างให้เขาได้หายใจบ้าง กาน้ำไม่ใช่มันระเบิดถ้าไม่มีรูมันก็ระเบิด เวลานี้เขาไม่มีข้าวจะกรอกหม้อไม่มีเงินจะกิน ไม่มีเงินจะใช้หนี้ค่าบ้านค่ารถค่าผ่อนรถค่าผ่อนส่งนู่นนี่นั่นนี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนแต่รัฐบาลเคยพูดไหม เคยบอกไหมเคยพูดไหมว่าจะให้เขามีรายได้ยังไงมีงานทำยังไงกู้หนี้ยืมสินจะให้ทุนที่ไหนไปให้เขาจะเอาทุนที่ไหน จะเอาทุนที่ไหนรัฐบาลไม่เคยเปิดช่องอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี Micro เอส เอ็ม อี ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องมาดูแลให้ครบซึ่งมันเป็นมหภาค และทำให้ครบวงจร มันถึงจะเกิดได้ เวลานี้คิดอย่างเดียวเปิดประเทศจะเปิดการท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่เตรียมการไปดูภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สิ ฝรั่งที่ไหนมาเที่ยวเขาสั่งปิดเขาหมดมึงจะมาเมืองไทยแดงเข้มแดงเข้มแดงเข้ม เขามองเมืองไทยเป็นอย่างนี้ นะ รองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบินมาสิงคโปร์ข้ามหัวไทยไปอยู่เวียดนามนู่นแล้วก็กลับบ้านเขามองไทยแบบไม่ให้ราคาด้วยหางตาความช้ำใจมันถึงเกิดขึ้นไง ผมมานั่งคุยนั่งพูดอย่างนี้ก็มีแต่ความช้ำใจมีแต่ความระทมมีแต่ความระทึกใจว่าเฮ้ยตกลงเราจะไปยังไงกันวะเนี่ย บ้านเมืองเราจะไปยังไงกันวะเนี่ย นี่คือความทุกข์ของคนจัดทำรายการข่าวทะลุไมค์ ขอบพระคุณจริงๆครับ ที่ติดตามชมรายการ นะก็จะว่ากันไปทุกวันเรื่อยๆเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างปึงปังบ้างเงียบฉี่บ้างก็แล้วแต่นะผมต้องหาประเด็นมาคุยกับท่านทุกวันนะขอบพระคุณสำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับหรือท่านที่เข้ามาเพื่อจับผิดก็ขอบคุณ นะ ก็ทนฟงทนฟังกันหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเองเหมือนกับนายกบอกเฮ้ยทนทนนะหน่อย เดี๋ยวก็ชินเอาเองผมบอกเฮ้ยคนมันจนเยอะนะทนทนนะหน่อยเดี๋ยวก็ชินเอง ชินกันหรือยังครับ <laughs> เอาสู้กันต่อไปอย่าหมดกำลังใจนะ พี่น้องหลายคนที่ผมไปเจอเนี่ยบางคนท้อถอยถึงจะฆ่าตัวตายขอร้องครับ ขอร้องจริงๆอยู่ด้วยกันครับสู้ด้วยกันครับผมจะสู้ร่วมกับท่านครับ ในทางที่ผมทำได้ เราไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรี นะ ถามอยากเป็นไหม ถ้ามันทำประโยชน์ได้ผมก็พร้อมที่จะรับใช้ท่าน แต่ถ้าคิดว่าผมยังไม่พอที่จะเป็นตัวแทนเพื่อรับใช้ท่านนั่นก็เป็นสิทธิ์ของท่าน เป็นสิทธิ์ของท่านไม่เป็นไรสบาย ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขว่าเอ้ยผมจะต้องหาเสียงสมัครผู้แทนนู่นอย่าไปคิดเลยครับยังไม่แน่ใจสำหรับตัวผมเองมันอยู่ที่ประชาชน อยู่ที่ประชาชนถ้าท่านสนับสนุนก็โอเคถ้าท่านบอกว่าเฮ้ย ไม่เอาอะกูไปเอาไอ้นั่นดีกว่าเอาตังค์ดีกว่าเรื่องนี้ดีแล้วแต่ท่าน นะ ให้ใจนิ่งๆและมองผมไปนานๆขอบพระคุณจริงๆครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ